สวัสดีครับ ผมแนะนำนะครับเว็บไซต์ thailandscore dot com เป็นผู้ผลิตสกอร์บอร์ดและก็นาฬิกาดิจิตอลนะครับ ผลิตได้ทุกขนาดนะครับ ตัวอย่างเช่นเราสามารถผลิตป้ายไฟ ป้ายร้านค้าเป็นระบบ แอล อี ดี ป้ายอักษรไฟวิ่ง ตัวจับเวลานะครับ เป็นนาฬิกาก็ได้ จับเวลานับขึ้นนับลงนะครับ หรือจะเป็น shot clock ที่ใช้กับสนามบาสเกตบอลนะเป็นเป็นนาฬิกาแขวนผนัง เป็นป้ายเปลี่ยนตัวนักกีฬาเป็นระบบดิจิตอลนะครับ เป็นสกอร์บอร์ดสนามเทนนิสนะครับ ใช้กับสนามเทนนิสนะครับ สามารถผลิตสกอร์ที่ใช้กับบาสเกตบอล แล้วก็เป็นนาฬิกาขนาดยักษ์นะครับ ใหญ่กว่าตัวคนนะครับ หรือจะเป็นสกอร์บอร์ดสำหรับแบดมินตัน สกอร์บอร์ดฟุตซอลนะครับ มีจอหนังขนาดใหญ่นะครับ เป็นป้าย outdoor ครับ สกอร์บอร์ดสำหรับวอลเลย์บอล แม้กระทั่งสกอร์บอร์ดขนาดใหญ่สำหรับสนามกีฬาฟุตบอลนะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิดิจิตอลนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ สอง สี่ สอง เก้า หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ขอบคุณครับ